มา ฉันจะพาไปดูห้อง
ไหน ถ้าไม่เวอร์จริงเนี่ยไม่เลิศนะ
สวยแน่นอน หาอะไร
หาห้องไง
ห้องอยู่นี่
จ้ะอาเปิดนิดนึงแม่
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เซอร์ไพรส์สวยไหม
แม่ มันปังมากเจบิวทำไมเธอเป็นเพื่อนที่ดีขนาดนี
สวยไหม ฉันรู้ว่าหล่อนต้องชอบแน่ๆเพราะฉันก็ชอบ
้ ไม่เพราะฉันไม่เคยได้พักอะไรแบบนี้เลยมันเป็นฝันที่แม่เคยฝันและฉันไม่กล้าฝันหยุด
อันนี้นี่เห็นไหม living room
อ่า
แบบพระทงพระที่อะไรอย่างนี้
อยากฟังคำว่ารักช่วยบอกสักที รักไม่รักแค่นี้ได้ไหม
อุ้ยเจบิวฉันไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลยอ่ะ
หล่อนว้ายมีอ่างด้วย
เวอร์มากเวอร์มาก
มันเหมาะกับคนอย่างเราใช่ไหม
ใช่เวอร์มาก
อันนี้จะเป็น สองห้องนอนมันมีอีกห้องนึงหล่อน ส่วนห้องนอนห้องที่สองนะโยโมนอันนี้ก็จะเป็นเตียงคู่ เพราะว่าห้องแรกเป็นเตียงเดี่ยวแล้วไงม่านเขาว่าสามารถเปิดเห็น terrace ข้างนอกวิวข้างนอกได้ด้วยนะ
เห็นวิวกรุงเทพมหานครด้วยทุกคน
ว่าไงนะไม่ได้ยินในขอเสียงดังๆหน่อยไม่ได้ยินเธอพูดว่าไงไม่
อุ๊ยก็คือเรียกได้ว่าเห็นวิวแบบเกือบ 360 องศาเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่ อันนี้ก็คือใครชอบแบบว่า
อุ้ย
private ปาร์ตี้แบบพาเพื่อนมาได้เลยแล้วก็
คุณผู้ชม
เขาจัดให้หมดเลยถ้าเราขอนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขาบริการเราเต็มที่
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครแบบว่าเป็นสายปิ้งบาร์บีคิวอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าสายหมูกระทะก็คือเอามาแบบว่าตรงนี้ได้เลยกลางคืนเพราะว่าพื้นที่
ใช่ เขามีแบบที่นั่งจิบไวน์ค็อกเทลเอยใดต่างค่ะ
ก็คือว่าถ้าสมมติแบบว่าวันเกิดโยมดปีนี้เจบิวพามาจัดที่นี่ได้ไหมโยมดชอบ้
ได
เลิศมากเลิศมาก
จัดให้ฉันจองห้องที่ดีที่สุดให้หล่อนอยู่แล้ว
อุ้ย ชอบมาก
ไปโยโมเราไปนอนกันดีกว่าเราเหนื่อยมาทั้งวันแหละ
เออดีเหมือนกันเพราะวันนี้คือทั้งวันแล้วทำกิจวัตรประจำวัน activity เยอะมากซื้อขอนอนมากซื้อขอนอน
โยโมเตียงนุ่มไหมชอบไหม
ต้องบอกว่าเตียงนุ่มมากแล้วรู้สึกแบบว่าเหมือนฝันจริงเพราะว่าดิฉันเนี่ยไม่เคยได้นอนเตียงนุ่มขนาดนี้มาก่อนเลย
โอ้ยจริงขอนอนก่อนละกันนะ
คุณผู้ชมค่ะอย่างยูโมกับเจบิวก็ขอปิดรายการเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไปมูมมามกันที่ไหนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายหยุด
ค่ะ bye bye เพราะว่า เตียงนุ่มมาก bye bye
ยังนอนไม่ได้
อะไร
อะไร
พวกเธอต้องแข่งแคมเปญกันก่อน
แคมเปญอะไร
แคมเปญอะไร
ไปร่วมแข่งแคมเปญถ่ายรูปกับมุมโปรดที่ตัวเองชอบ
นี่ไงเดี๋ยวถ่ายในห้องก็ได้นี่ชอบในห้องนอน
โดยธีมเสื้อผ้าของเรานั้นต้องเป็นวัสดุจากธรรมชาติ และย่อยสลายได้ด้วยตัวเองด้วยนะ
ห่อใบตอง
ไม่ต้องใช้ใบตอง มีให้ผ้ามัดย้อม
ผ้ามัดย้อม
ใช่แล้วเพราะทำจากผ้าฝ้าย 100%
แม่แล้วมันยังไงอะผ้ามัดย้อมถ่ายกับโรงแรม
ถ่ายได้ก็ถ่ายออกมาให้แพงที่สุดไงอีกโง่
ดีกว่าเพราะว่ามันน่าจะเข้ากับลุคฉัน
โอ้ยชุดนี้สวย ใครอ่ะ
ฉันสั่งไวน์ไว้อะไปเอาให้หน่อยดีน่าจะใช่แหละ
โอ้ยทำไมเธอไม่ลุกไปเปิดล่ะ เธอก็ใช้แต่ฉันเด้
ฉันเลี้ยงไง
สวัสดีค่ะ
เอาไวน์มาส่งค่ะวางไว้เลยค่ะคุณพี่ขอบคุณนะคะ
วางไว้ตรงนี้นะครับ
ฉันชนะแน่นอนค่ะแคมเปญเนี้ย
แต่ว่านี่ดูเลยจ้ะเพราะว่าฉันบอกเลยว่ามันเข้ากับฉัน
ฉันไม่มีทางแพ้แน่น
มาก
แข่งอะไรกันนะ
อนค่ะ
ๆอ้าว
คุณนะหน้าเธออะ
ใช่คุณพี่ที่สปาไหมเนี่ย
คุณพี่สกายเราไม่ใช่หรอ
ส่วนก็เจอคาเฟ่ก็
คาเฟ่ก็เจอ
หยุดเข้าไปให้กูพูดมั้งได้ไหม
เจอ
ก็เนี่ยรายการสาระแนมูมมามเขาเชิญฉันมาเป็นแขกรับเชิญจ้า
แล้วแม่ไม่ถามจ้ะตอนที่นวดที่มือหนักๆอะถามนิดนึงก็ได้เพราะนี่ก็เป็นพิธีกรไง
ถามทำไม นี่เธอสองคนเป็นพิธีกรรายการนี้เหรอเนี่ย
เออดี
เออดิ
แล้วทำไมไม่บอกกันล่ะโอ้โห
แล้วก็ไม่ถามล่ะ
แม่ถามหรือเปล่า
เอาทำไมให้ฉันไปปลอมไปทุกอาชีพต้องนานเนี่ยไปทำหน้าที่หลายๆอย่าง
มีชุดเหรอใส่ชุดพนักงานอยู่นี่
มีชุดเหรอ
พร้อมค่ะ
อ๋อพร้อมก็เราอีกเจบิว
มีชุดมาด้วย
เจเขาพร้อมก็เราอีก วันนี้นะคะโยมก็มาในคอนเซปต์กุหลาบที่ว่าแดงก็ยังแรงไม่แพ้เราค่ะ
เออ
เออ
สวย
นึกว่าขายพวงมาลัยอยู่สี่แยก
พวงมาลัยไม่เท่าไหร่ขายกุหลาบด้วยไงกุหลาบทำไมกุหลาบมีหนามไงชีวิตเลยได้กีบกุหลาบเหรอ
ทำไม กุหลาบปากคลองตลาดค่ะ
ไม่มีสิทธิ์พูดถ่ายไปเป็นนางแบบอ่ะไม่มีสิทธิ์บ่น
เอ อกุหลาบปากคลองตลาดค่ะ
ไหนไหนมึงบอกเสียงเบาๆไง แสงแบบ
เอ
เขาตา
อ
ยกขึ้นมาปิดตา
เออยกนิดนึงเออจับผมอะไรงี้
นั่นชุดมัดย้อมหรือว่ามัดสั่งน่ะ มัดย้อมหรือมัดตาสั่งงง ถ่ายในอ่างจากุชชี่เริ่มกุชและ
จ้านึกว่า ตูนอะไรคะ
กุชชีวิตมึง
ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา หน้าสวยๆจะไว้ใจ
7 8
คอนเซปต์ว่า
ไม่มีค่ะ
นั่นขาโต๊ะหรือขาสนุกน่ะโต๊ะมันมีสี่ขาแล้วทำไมตอนนี้มันนับได้หกวะ ถ่ายรูปกับที่นอนเนาะไม่ได้ให้นอนหลับไปเลย
ไม่แม่จริงๆอ่ะชีพยายามจะดูแพงแต่เหมือนแม่เล้าแก่
มันหรือกู
มาน
อ๋อ
แม่คิดมากอีกแล้ว
อันนั้นเขายังมีร่อง
โอเค
อันเนี้ย
ไม่มีอะไรเลย
โอ้โห นั่นแคทวอล์กเหรอนึกว่า dog walk
ผิวสีแทนแทนที่จะขาวกูงง
ดู ดูเธอทำไมถึงทำกับฉันได้
ค่ะก็วันนี้ก็มาในคอนเซปต์อะ Ariel ที่แบบว่า เอ๊ะ เรียกว่าอะไรนะเท้านี่ล่ะ ก็มากับนี่นะคะสาหร่ายใต้ท้องทะเลด้วย ก็มีแบบสาหร่ายตามตัวแบบเป็น mermaid Ariel
ก่อนนิดนึงนะ
คนรักแร้คนหน้าอกอ่ะ
ก่อนนิดนึงโอ้โห
แม่แกทำอะไรเกรงใจขนหน้าอกนิดว้ายมันรับน้ำหนักได้ไม่เยอะเนาะ
ไปไหมคะ ไปลงลิเกไหมคะ
แม่
คิดว่าเป็นสาวน้อยตกน้ำงี้
แม่ดูดีๆแม่ก็เหมือนอยู่นะ
เหมือนอะไรอ่ะ
เหมือนกุมารทองอะรักยม hairpiece อะเลิกใส่เหอะไว้ผมก่อนแม่ต่อผมไม่แพงเนาะ
ลอยแพโดนลอยแพ
ควรโดนค่ะลอยอะ
อะไรคะ
ลอยอังคารค่ะ
แต่งหน้าได้ดูกระจกหรือเปล่าคะคุณพี่
เข้าใจแหละว่าไฟโรงแรมมันส้มอะเนาะ
ไม่มีจนตอนนี้ก็ยังไม่
โอ้โห
ฉันบอกเลยว่าห้ามเรียกฉันว่าโยโมเรียกฉันว่าน้องน้ำอ้อยเพราะว่าหวานจอยๆมากจริง
หวานจอยมาก
หวานมาก
ไม่หมดไม่ได้แล้วนะเพราะว่าสวยขนาดนี้
แน่นอนแน่นอนฉันพูดเลยว่าชนะ <laughs> ฉีดยาเข็มใหญ่แล้วแม่เนาะอ่ะลูกคุณจะอยู่บ้าง
อ่ะเดี๋ยวขอเจวิวกันบ้าง
อย่ามัวแต่อำอึ้งไปอย่ามัวแต่อำอึ้งมา
อ๋อฉันรู้แล้วมิสเหมยตู
อะไร
โอ้ยเขาบีบรูปเก่งนะเนี่ยคุณเจวิวเนี่ยเออดูสิ
อย่าหาทำ
ไม่ทำไม่แกล้งกันแต่ว่าจริงๆนะคุณเจวิวเป็นคนที่เก่งนะคะเรื่องเทคโนโลยีก็คือ
ไม่ค่ะไม่ค่ะจ้าง
โอเคจ้างแต่งอ่ะ
เดี๋ยวมาดูรูปคุณตีกันดีกว่า
อันนี้ฉันคิดว่าเป็น The last pick ก็คือมันต้องเบอร์ที่สุดแน่นอน
โอเค
อ่ะทีมงานคะขึ้นเลยค่ะ
โสดไม่โสดก็ว่ามาอย่าได้อย่ามาว่ากันก็ฉัน อยากรู้
แม่ก็คือแม่เนาะค่ะแม่ก็คือแม่
ขอยอมแพ้แล้วค่ะ
โอเคทีมงานคะบอกมาเลยดีกว่าว่าผลโหวตอะใครชนะ
จีบไม่จีบอีกเรื่องหนึ่งตอบเขา
อ้าวไม่ใช่เจ้าหญิงเหมยตู่เหรอ
ไม่ใช่ เขาเทสนี้
เขาเทสนี้ค่ะ
เทสชายแท้
แฟนคลับคอมเมนต์มาส่วนมากจะเป็นแบบประเทศเพื่อนบ้าน
ไม่ใช่ยอดที่ปั๊มเหรอคะที่เป็นaccount อินโดนีเซีย
ไม่ใช่ฟิลิปปินส์เขารักแบบนี้
อ๋อคนฟิลิปปินส์เขารักตีเนาะ
ยอด
โยโมตื่นได้แล้วครับ โยโมข้างนอกมันมีเสียงอะไรไม่รู้ว่าเสียงดัง
ไปดูเลยจ้าฉันง่วงเตียงมันหลับสบายมาก
ไปดูด้วยกันฉันกลัว
โอ้
ฉันให้พี่ตากล้องไปดูแล้วเขาไม่ยอมไปดูกับฉัน
เจบิวฉันแบบพักผ่อนไม่ใช่อะไรหล่อนไม่ควรจะมากวนฉันแบบนี้
ก่อนเราไม่รู้ไงหรือว่าระเบียงมันเชื่อมกัน
มันจะมีอะไร
เปิดดิ
อะไรอะอีเจบิว
อะไรเนี่ย
รอดมากันได้ยังไง
แกงค่ะแกงค่ะ
แกหม้อใหญ่มากมาทำอะไรกันฉันมาพักผ่อนกันสองคนค่ะ
ไหนบอกว่า ไหนบอก จะเหงาจ้า
ไม่ใช่อะไร
จะมาสองคนได้
ไม่ทีมงานบอกมาแค่มี challenge แค่ฉันกับโยโมที่แต่งแข่งกัน
ใช่ฉันก็เลยแต่งตัวอย่างนี้แต่พวกเราก็คือแต่งตัวมาเต็มกว่า
ไหนๆก็มาแล้ว
อ่ะ
ดีใจที่ได้เจอ
ก็ต้องบอกว่าโรงแรม SIVATEL เนี่ยเขามีพื้นที่กว้างขวางมากๆที่ใช้แบบสำหรับปาร์ตี้เราเนี่ยคนเยอะมากๆเลยนะ10 กว่าคนงั้นเราก็ปาร์ตี้กันตรงนี้เลยดีกว่า
จริง
เพราะว่าพวกเธออะพร้อมมากพร้อมจริง
ไตรมาสนี้หุ้นบริษัทเราลดลงอย่างมากมากมาก10 20 30 40
10 20 30 40 20 30 40แม่พักก่อนเพราะว่าตอนนี้เราต้องพักเรื่องงานแล้วมาปาร์ตี้กันเพราะว่าที่เนี่ยเขา private จริงๆมีแต่พวกเราสาระแนมูมมาม X SIVATEL
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจ ก็เธอดึงดูดขนาดนี้ ยิ่งได้ใกล้เธอคนดี ยิ่งมีใจให้เธอมากทุกวัน
รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจคลื่นเพลงบรรเลงล่องไป ปลุกฉันขึ้นมาใหม่ หัวใจเต้นแรงเหมือนเก่าเหมือนใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนในปลอกของเรา จากนี้ แค่มีเรา ทุกคืนไม่เคยเงียบเหงา มีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ
อรรถรสมา
ลองเก็บตัวเงียบ
โอเคคุณผู้ชมก่อนจากกันไปก็ต้องขอขอบคุณนะคะโรงแรม SIVATEL อีกครั้งหนึ่งนะคะที่ได้เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราเนี่ยได้เข้าไปถ่ายทำรวมถึงแบบห้องพักสวยๆที่ให้เราได้แบบโอ้โหเข้าไปทดลองแบบเพราะว่าปกติอย่างที่บ่อกว่าวันหยุดเราไม่ค่อยได้ไปพักที่ไหนเลย
ใช ใช่แล้วก็ได้มีโอกาสไปที่โรงแรม
ก็เรียกได้ว่าทำให้วันหยุดของพวกเราเนี่ย happy มากยิ่งขึ้น
แล้วก็ไปกับเพื่อนๆด้วยสนุกสนานมากแล้วก็พี่พนักงานแล้วก็ให้ความแบบเขาเรียกว่าอะไรอะให้ความบริการดีแล้วก็
ใช่ อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะ แบบให้ความร่วมมือเราด้วย
ใช่แบบขอถ่ายคลิปนี้เขาโอเคมากเขาช่วยกับเราแล้วก็มาตรการการรักษาความปลอดภัยในเรื่องของการป้องกันเชื้อโรคก็คือดีมากๆมีแอลกอฮอล์เจลทุกจุดรวมไปถึงมีการวัดไข้ก่อนที่จะเข้าพักใครที่แบบว่าไข้ขึ้นสูงเนี่ยเขาไม่ให้เข้าพักนะหรอกมีเงินแค่ไหนเขาก็ไม่ให้เข้านะ
ไม่ให้เข้านะแล้วก็เขาจะเช็ดทำความสะอาดทุกๆ1 ชั่วโมงด้วย
ใช่เรียกได้ว่าปลอดภัยถึงแม้จะอยู่ใจกลางเมืองแต่ก็สามารถเข้าพักได้อย่างสบายใจ
ขอบคุณเพจ iFit iFirm ของเรานั่นเอง
ค่ะก็เรียกได้ว่านักศึกษามหาวิทยาลัยกรุงเทพนะคะเทอมหน้าใครที่แบบว่าอุ๊ยตายแล้วอยากที่จะแบบโรงเรียนในโครงการ iFit ยังเลือกไม่ได้ว่าจะ iFit อะไรดีมาเลยค่ะ iFit iFirm ส่งเสริมให้เรารักสุขภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกินการออกกำลังกายการนอนอะไรต่างๆเนี่ยก็คือเพจเนี้ยครบโครงการเนี้ยครบเลิศและปัง
แน่นอนอ่ะ
ปังเลยอ่ะปิดได้แล้วปิดได้แล้ว
สำหรับวันนี้เจนวิวและโยโมนะคะกับสาระแนมูมมามต้องขอตัวลากันไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เจอกันใหม่ซีซั่นหน้าค่ะ
เธอมากทุกวัน รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจคลื่นเพลงบรรเลง